ที่แล้วคุณแทมมี่ทราบไหมคะว่าบรรยากาศที่เมืองไทยเนี่ยพวกเราตื่นเต้นกันมาก
ครับ
พร้อมใจกันเกาะติดหน้าจอ พร้อมจะเฮแหมและยิ่งเฮได้ดังเลย พอรู้ว่าคุณแทมมี่ได้รับชัยชนะในวันนั้น รู้สึกยังไงบ้างคะในตอนนั้น
ขอบคุณค่ะ ภูมิใจมากครับตามจริงตอนนั้นเหนื่อยจะตาย <laughs> เหนื่อยมากๆแต่ว่ารู้ว่ามีคนไทยเอาใจมาให้
ครับ
นะคะให้เราชนะไอ้2-3 อาทิตย์ที่สุดท้ายนะคะเหนื่อยมาก
ครับ อืม
ครับเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะถึงวันเลือกตั้งแล้วแต่ก็ทำให้ภูมิใจทำให้แบบว่ามีกำลังมากขึ้นเพราะรู้ว่ามีคนไทยมาทั้งเมืองไทยทั้งทั่วประเทศด้วยที่จะช่วยเอาใจมาให้นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แหมเยี่ยมเลย
แต่ว่าถามคุณแทมมี่นิดนึงตั้งแต่ได้รับตำแหน่งมา8 เดือนแล้วนะครับตอนนั้นเราหาเสียงไว้จะช่วยคนพิการไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำไปแค่ไหนแล้วครับ
ยังทำอยู่นะคะเรื่องคนพิการนี่เป็นสิ่งที่
ครับ
ชิดกับหัวใจตัวเองมากนะคะเพราะว่าถ้าที่สหรัฐอเมริกาเรามีกฎหมายสำหรับคนชาวอเมริกันพิการ
ใช่ อืม ครับ
ที่เริ่มต้น 20 กว่าปีที่แล้วที่ช่วยให้คนพิการ มีสิทธิเท่ากับคนทุกคน
ค่ะ
ครับ
หมายความว่ารถเมล์จะต้องมีทางที่ให้คนพิการขึ้น
ค่ะ
อืม
ตึกของรัฐบาลที่ไหน จะต้องมีทางให้คนพิการขึ้นถ้าหากว่าเราไม่มีกฎหมายอันนี้ไม่มีวันที่แทมมี่จะไปหาเสียงได้ตอนนี้ใช่ไหมคะออกจากบ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้ตอนนี้ได้เป็นสสจะพยายามให้
อืม ครับ
ประเทศของเราช่วยประเทศอื่น
ค่ะ
ทำการ กฎหมายใหม่
อืม
ครับ
ของประเทศของเขาให้ช่วยคนพิการเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเราควรจะช่วยกัน
อืม หลายคนสงสัยนะฮะว่าตกลงแล้วคุณแทมมี่มาเมืองไทยพูดภาษาไทยคล่องขึ้นภาษาอื่นคล่องไหมครับอู้คำเมืองได้ค่ะเว้าอีสานได้บอ
อ๋อ
แหล่งใต้ได้
ผู้โดยสารบอกเป็นค่ะ
โอ้โห ที่พูดบอกไปคราวนี้แล้วก็มีโอกาสได้ไปหลายต่อหลายที่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ประทับใจอะไรบ้างคะเมืองไทยที่มากลับมาครั้งนี้ค่ะ
คือการก้าวหน้าของประเทศไทยนะคะ
อืม
สิ่งที่ทำให้แทมมี่แบบว่างงเลยคือว่า
ครับ
ในระยะ5 ปีนี้กรุงเทพนี่เปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ
รถติดเยอะขึ้นครับ
รถติด <laughs> เหมือนเดิมรถติดมากขึ้นแต่5 ปีที่แล้วก็ยังติดอยู่ค่ะ
ครับ
เรื่องของคนนะคะ มาครั้งนี้คุณทอมมี่มีโอกาสได้ใกล้ชิดได้สัมผัสคนไทยมากยิ่งขึ้น คิดว่าคนไทยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็รู้สึกว่าเริ่มกล้าขึ้นเริ่มพูดสิ่งที่เขาคิดนะคะ
ครับ
รู้สึกว่าถ้าหากว่าสมัยเก่าคนไทยอาจจะ อายหน่อยใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เริ่มพูดมากขึ้นนะคะนี่มันดีนะคะเพราะว่าเราควรจะมีความกล้าของความสามารถของตัวเอง
ใช่ คุณแทมมี่มีอย่างหนึ่งที่มีความเป็นคนไทยคุณแทมมี่ยิ้มเก่งมากนะฮะ
ใช
<laughs> ขอ่บคุณค่ะ
หัวเราะเก่งมากนะครับแล้วก็อัธยาศัยดีหมดเลยนี่ความเป็นคนไทยเยอะมากนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้นะคะอยากให้คุณแทมมี่
ครับ
สุดท้ายค่ะ พูดอะไรกับผู้ชมคนไทย หน่อยสิคะวันนี้
คือว่า ไม่ตลกเลยค่ะแต่พูดว่าแบบว่า ชีวิตทุกวันนี้มันพิเศษใช่ไหมคะ
ครับ
ระยะเวลาที่แทมมี่มาที่นี่หลายคนถามว่าทำไมตอนที่โดนตัดขาออกทำไมไม่เศร้าทำไมไม่นั่นนะคะแต่ที่แทมมี่จะพูดคือว่า
อืม
ชีวิตนี้ทุกๆวันพิเศษมากในเมื่อทุกๆวันที่เราตื่นมามีโอกาส ทำตามวันนั้นดีเท่าที่เราจะทำได้
ค่ะ
อืม
มีความสุขเท่าที่เราจะมีความสุขได้กอดเด็กก็ได้ลูกเราใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ตอนดึกคืนนั้นเราจะโดนรถชนหรือไม่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ทุกๆวันเป็นวันที่พิเศษอย่า ทิ้งไปอย่าเสียไปอย่ามัวแต่โกรธกับคน
อืม
ถ้าพยายามแบบว่าเราเป็นหมู่บ้านด้วยกันเราเป็นคนไทยด้วยกันเรารักประเทศของเราทุกคนรัก
ค่ะ
อืม
ประเทศของเราใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ตอนที่อยู่ที่วอชิงตันจะอย่าลืมว่าแม้แต่ไม่เห็นกับเขานี้จะสู้กันแต่เรารักประเทศของเราเราควรจะร่วมมือได้คน
อืม
ทุกวันในที่เรามีชีวิตเป็นวันที่พิเศษค่ะ
ครับมา
ก็อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณแทมมี่มากเลยที่ให้โอกาสมาพูดคุยกับเราในช่วงข่าวของห้องข่าวเจ็ดสีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นข้อคิดเป็นแรงบันดาล
ครับ
ใช
ใจดีๆนะคะ ให้กับทาง
่
ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือว่าผู้ที่ท้อแท้ต่างๆมากมายนะคะ
ครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้นะครับ
ค่ะ
การให้สัมภาษณ์คุณแทมมี่วันนี้อาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยหลายๆคนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ นี่เป็นเพียงแค่
โอ้
ครับ
ส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์เท่านั้นนะ
ค่ะ
ครับ
คะระหว่างการสัมภาษณ์นี่ใช้เวลาเกือบ20 นาทีนะคะ
ใช่ครับ
คุยกันแบบสนุกสนานและที่ฉันประทับใจมากคุณอนุวัฒน์ที่บอกว่าหลังจากที่เราคุยจบแล้วเนี่ยขอบคุณคุณแทมมี่บอกว่าขอบคุณมากให้สัมภาษณ์อย่างเป็นกันเองคุณแทมมี่บอกว่าก็ตอบมาเป็นภาษาอังกฤษนะบอกว่า
ว่ายังไงฮะ ครับ
don't take it too seriously we are not that special
ขออนุญาตแปลด้วยครับ
แปลก็หมายความว่าคือสบายๆอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนพิเศษอะไรไม่ต้อง
ครับ
อืม
ทำให้มันเป็นพิธีรีตอง
อ
คือไม่หืยิ่งไม่ถือตัวแล้วก็น่ารักมากๆเลย
ม
และที่สำคัญคือการไปสัมภาษณ์คุณแทมมี่ครั้งนี้นะครับทำให้เรามีแรงบันดาลใจหลายๆอย่าง
ค่ะ
From left to right, girl, come a bit closer. Look in my eyes, searching is so wrong. I miss you seem like the time to love a million.